เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเซตสกิลสายดัน rank นะครับ เป็นเซตสกิลที่ผมใช้เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเซตสกิลสายถึกนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะไปแนะนำกันนะครับว่าเซตสกิลนี้มันดีและโกงยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าของสกิลตัวละครที่ผมใช้กันบ้างนะครับ ว่ามีตัวอะไรกันนะคนดู ก็สำหรับเซตสกิลที่ผมใช้นะครับมีตัวอะไรกันบ้างนะหนึ่งเลยนะครับคนดูก็จะเป็นตัวของฟอร์ดนะครับตัวนี้เนี่ยเด้งเลือดโคตรโหดนะครับคนดูแล้วก็ซานิลูกูเอต้านะครับที่เพิ่งโดน nerf มานะครับและสุดท้ายนะครับก็เชนนะครับก็เซตสกิลนี้นะครับถึงอาจจะโดน nerf มาโดน nerf มานะครับคนดูแต่ก็ยังโหดอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าคนดู let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop เติมเกมไว 100%จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และจังหวะนี้นะครับผมกระโดดมาที่บ่อโคลนนะครับ ซึ่งผมสุ่มทีมมานะครับคนดู เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเซตสกิลนี้แบกเพื่อนในทีมกันนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะโอเค ตอนนี้ผมก็โดดมานะครับ ได้เป็นXM8 กับโทกอนนะครับ เหมือนเมืองนี้ที่ผมโดดมาจะไม่มีคนเลยนะครับ คนดูก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ โอเคได้ซองใหม่มานะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ damage รุนแรงนะครับ แต่เล่นยากจัดเลยนะคนดู โอเคฟาร์มของไปนะครับ ผมอยากได้เป็นปืนที่มันเจาะเกราะเจาะเกราะหน่อยนะครับ ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ สำหรับปืนเจาะเกราะนะครับคนดู เพราะว่าช่วงนี้เซตเด็กแรง เด็กแรงกำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับเซตสกิลเด็กแรงนะครับ ตอนนี้เซตสายถึกมีหล่อนนะครับ เจอเซตสกิลเด็กแรงไปนะ โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนหรือเปล่านะครับ เหมือนโดนจะได้ทำการเปิดเผยตำแหน่งของพวกเรานะครับ ตอนนี้ โอเค โดนศัตรูก็ได้เปิดเผยตำแหน่งของพวกเรานะครับ ตอนนี้ผมไม่สนใจนะครับคว้าไปฟาร์มของก่อนนะครับคนดู โอเค XM8 นะครับ XM8 ก็เป็นปืนที่รากหัวค่อนข้างง่ายนะครับ ผมก็ชอบเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หา เอ้ย ผมอยากได้ AK พอดีเลยคนดู โอเค เดี๋ยวเกมนี้เราจะเล่นAK กันนะครับคนดู เพราะว่า มัน damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับคนดูว่าจะมีคนหรือเปล่านะ ดูเซตสกิลผมตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นเซต skill ถามว่าโกงไหมนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาจจะโกงแต่ไม่เท่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวของเซต สายถึกสายเกราะนะครับ โดน nerf ลงมาเยอะเลยนะครับคนดูสำหรับเซตสายเกราะนะครับ โอเค แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งประดิษฐ์อย่างดาบราชันนะครับคนดู เดี๋ยวเราจะทำการหาดาบราชันเพื่อไปวัดกับคู่ต่อสู้นะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ กด chain ทีนะครับ กด skill chain ทีนะครับเกราะเต็มหลอดนะครับคนดู โอเค ตอนนี้ผมแลกมาเป็น ทางด้านของปืนซองควงนะ ผมจะเล่นเป็นซองควงดีกว่านะครับคนดู เพราะว่าผมเพิ่งได้ skin มาใหม่ขออนุญาตโชว์หน่อยแล้วกัน โอเค แล้วเหมือนจังหวะนี้จะมีคนได้ทำการชุบเพื่อนนะครับ มา โอเค รู้สึกว่าน่าจะชุบเสร็จนะครับจังหวะนี้ก็รอยิงหัวก่อนนะครับวิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โคตรโหด เรียบร้อย ดาวหนึ่งยิงหัวยับยับ เฮ้ยแต่เสียดายเขาชุบเพื่อนไปแล้วนะคนดูเขาชุบเพื่อนไปแล้ว แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนอีกหนึ่งคนครับตรงฟางนะ ไม่รู้ว่าเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับ แล้วเหมือน ตรงสะพานนะครับ จะมีคนอีกหนึ่งคนนะครับแล้วเพื่อนเราโดนนะครับ ทางด้านของเบอร์3อุ้ยตอนนี้ผมได้เก็บเสียงมานะครับคนดูถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับ AK ใส่เก็บเสียงนี่เป็นอะไรที่โคตรโหดนะครับคนดู แล้วเหมือนข้างหน้าจังหวะนี้เหมือนข้างหน้าจะมีคน เหมือนข้างหน้าจะมีคน มาครับ เอาไปเม็ดหนึ่งจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้วัดเชิง ม้วนม้วนเฮ้ยผมโดนล็อกผมโดนล็อกขาผมโดนล็อกขาดูเรียบร้อยดาวคู่นะเฮ้ยเพื่อนเบอร์3เรามาพอดีนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนเราชุบนะครับคนดูโอ้โหเมื่อกี้ผมดาวคู่เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้โดนล็อกขานะครับคนดูแบบผมเดินไม่ออกนะครับ โดนสไปเดอร์แมนล็อกขานะครับ โอเคขออนุญาตพันยาสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมได้มา2 kill นะ ตอนนี้เกราะเพิ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ผมได้มา2 kill นะ เป็น skill ของลูกูเอต้านะครับ ที่เพิ่มเกราะนะครับ เมื่อเราสังหารศัตรูได้นะ เมื่อก่อนมันเพิ่มอยู่ประมาณ 50 หน่วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้ลดลงมาเหลือไม่ 35 ก็ 40 นะ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถึกเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ถามว่าโกงไหมก็ยังโกงอยู่นะครับคนดู แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอดาบราชันเลยนะครับ โอเคขอเอากระสุนลูกซองมาเยอะๆหน่อย แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคน จังหวะนี้ไม่รู้ว่าเพิ่งโดดมาหรือเปล่านะครับคนดูรู้สึกว่าน่าจะมีคนเพิ่งโดดมาโอ้ยหรือเพื่อนเรา down เลยอะ เพื่อนเรา down ไปแล้วครับ เบอร์3เราตุยเย่ไปแล้วนะครับคนดู โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนตรงหน้าสะพานอีกหนึ่งคน เฮ้ยแล้วคนนี้มานั่งยองอะไรตรงนี้ก็เรียบร้อยดีครับ หมดตี้ โอเคเอ้ยคนนี้เล่นเป็น XM8 คนดู เราไปชุบเพื่อนกันดีกว่าเอ้าเบอร์3โอเคเพื่อนชุบแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าผมจะมีอีกหนึ่งตัวตอนนี้ก็อัดตัวไปเรียบร้อยดาวหนึ่งซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับคนดู เจ็บจัดนะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่ง เข้านี่เอ้ยเราวิ่งเข้าบ้านก่อนนะครับคุณดูเพราะว่าตรงนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่นะ อาจจะเกิดการกระแทกกระทันขึ้นนะครับจากเมืองนี้นะครับคุณดูเฮ้ยแล้วใครดูผมครับเนี่ยหนึ่งคน โอเคตอนนี้คนก็เหลือ37คนนะครับผมยิงมา4คิวแล้วนะครับคุณดู โอเคก็ซื้อ ยาใหญ่มานะครับแล้วก็กล่องเสริมอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับเอ้ยแล้วเหมือนจะมีคนเปิดโดรนมาหาผมนะครับน่าจะอยู่ตรง ข้างหน้าผมนะตอนนี้ขออนุญาต หลบก่อนนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับคนดูก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับคนดูโอเค ตอนนี้ คนก็เพิ่มมาเรื่อยๆเลยครับเหมือนจะวง2แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คนนี่คือแบบไม่ค่อยยุบเลยนะครับคนดู เฮ้ยเหมือนผมจะโดนยิงจากข้างหลัง เฮ้ยใครมาบังอาจตุ๋ยผมครับเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่บนช็อปหรือว่าเอ้ยอยู่บนแผงป้ายหรือเปล่าครับ โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรู จังหวะนี้ขออนุญาตแซสแลมโบกินี่ของผมไปก่อนเลยแล้วกัน โอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูตอนนี้ผมขออนุญาตออกจากเมืองก่อนนะครับคุณดูคนเยอะจัดนะเดี๋ยวเราไป หาเพื่อนกันก่อนนะตอนนี้ แซสแลมโบกินี่เรามาแล้วโคตรโหด แลมโบกินี่สีดำสุดเฟี้ยวโอ้ยแล้วชนต้นไม้ไปทีนึงครับ มาตอนนี้ก็ผมพยายามจะขึ้นมุมสูงนะครับเพื่อหาจุดยิงที่ได้เปรียบนะครับคนดูตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอยู่ตรงไหนก็มาเอ้ยและนี่วิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับเองขับบิ๊กฟุตมาแบบนี้ได้ไงเนี่ยแบบนี้ก็ตุยไปดีครับคนดู โอเคตอนนี้คนก็ไม่ยุบเลยนะครับคนดูรู้สึกว่าเกมนี้จะค่อนข้างตึงนะครับคนดู แต่ผมไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เกาะผมก็ขึ้นมาประมาณนิดนึงแล้วนะครับผมต้องการดาบราชันเป็นอย่างยิ่งนะตอนนี้ ก็สำหรับสิ่งประดิษฐ์นะคนดูว่าอันไหนโกงสุดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปกันด้วยนะใครชอบเล่นดาบราชันกันบ้างนะครับคนดูผมรู้สึกว่าดาบราชันนะโคตรมันนะครับคนดูวิ่งโคตรไวเกาะโคตรเยอะโคตรโหดโคตรโกงโอเคแล้วเหมือนเพื่อนเบอร์3เราจะโดนยิงนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะ เหมือนจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อยู่บ้านนี้หรือเปล่าก็ปาระเบิดไปแล้วปาไม่โดนด้วย เฮ้จังหวะนี้วิ่งกันมามีคนหรือเปล่า แล้วเพื่อนเบอร์3เรายิงเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะคนดู เฮ้ยมีคนเพิ่งโดดมาว่ะโหจับปืนผิดจับปืนผิด แล้วเพื่อนเบอร์3โดดไปทำไมน่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย อย่างนี้เอาระเบิดผมไปกินนัดเอาระเบิดผมกิน อะไรเองมาหลบอะไรตรงนี้อ่ะก็เรียบร้อยเอ้ย เอาลูกซองผมไปกินเรียบร้อยมิกเหรอมิกเหรอเรียบร้อยมิกเองโดนผมเก็บไปคิวนึง โอเคครับ ตอนนี้ชิวๆนะครับเบอร์3เราตุยไปแล้วนะครับคนดูขออนุญาตซิกแซกหลบออกมาก่อนนะครับตอนนี้ก็ขอตรงนี้ก็ยึด airdrop ก่อนนะครับคุณดูผมจะเอาเกาะ4นะตอนนี้ ไหนตรงไหนมีคนอีกหรือเปล่าตอนนี้มีคนอีกหรือเปล่า เหมือนข้างหน้าจะมีคนน่าจะเพิ่งโดดมานะครับและตั้ง ice wall แบบอื่นๆ จังหวะนี้ก็เรียบร้อย down ซ้ำเลยนะครับคุณดู สวยเหมือนจะเพิ่งโดดมานะครับคนนี้เอ้ยตกใจเพื่อนโอ้โหเบอร์1โดดมาไม่นี่เลย โอเค ผมได้เป็นเกาะ4แล้วนะครับคุณดูตอนนี้ก็ได้เกาะ4มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยนะครับคุณดูตอนนี้วงก็บีบแล้วนะครับคุณดู เห็นไหมตอนนี้ดูเกาะผมนะคุณดูตอนนี้ได้ดาบราชันมา1เลเวลนะดูเกาะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณดู เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นมีคนอยู่ข้างนอกนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนจัดการไปแล้วหรือยังนะครับ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีสิ่งประดิษฐ์ให้เราเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีดาบราชันหรือเปล่านะครับคุณดูตอนนี้ ผมก็มีเหรียญอยู่900พอดีเลยนะครับดาบราชันไม่แน่ใจใช้อยู่ประมาณ400เอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้า ตกใจหมดนึกว่าคนวิ่งเดินมานะครับที่ไหนได้เป็นหุ่นนะครับคุณดู ไหนดูดิมีดาบราชันหรือเปล่าโอ้โหไม่มีนะเดี๋ยวเราเอาเซ็นเซอร์ดีกว่านะคุณดู ตอนนี้เหมือนจะมีคน จังหวะนี้เหมือนจะมีคนวิ่งมาอยู่ข้างหน้าตรงเบอร์3นะครับ ปาดมาปาดมา จังหวะนี้เซนเซอร์เซนเซอร์ มาดิเรียบร้อยเต็มหัว สวยจัดนะครับคนดู โอเคตอนนี้ผมก็ได้มา8 kill แล้วนะครับ โคตรนัวโคตรตึงนะครับตอนนี้เพื่อนเพื่อนเราก็แบบชิวจัดเลยนะครับคนก็เริ่มยุบแล้วนะครับตอนนี้วงก็บีบ วงบีบไปทาง เขาเรียกว่าเมืองอะไรผมไม่แน่ใจนะตอนนี้วงบีบแล้วขออนุญาตซื้อของก่อนนะครับคนดู ของที่มันจำเป็นเราก็ซื้อเก็บไว้นะครับตอนนี้ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนหรือเปล่าผมก็ได้ทำการเปิดโดรนไปเหมือนเพื่อนเบอร์1เราจะโดนนะครับคนดูเพื่อนเบอร์1น่าจะล่วงไปแล้ว เฮ้ยมีคนคนดูมีคนข้างหน้าจังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยแม่งมีตัวหล่อยคนดูเฮ้ยเพื่อนเบอร์3โอเคยังมีเบอร์3มาช่วยเรานะครับคนดู ตอนนี้มีเบอร์3มาช่วยถือว่าโอเคพันยาก่อน สวยสวยเพื่อนสวยสวยยิงยิงยิงโอ้ยรีบเข้าวงก่อนเลยนะครับคนดูตอนนี้วงค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับคนดู เฮ้ยไอตัวเดิมหรือเปล่าที่ยิงผมเมื่อกี้แต่ผมจะไม่เปิดนะครับตอนนี้ของผมก็เอ้ย ตอนนี้เลือดผมก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับเดี๋ยวเอาวิ่งถอยก่อนนะครับคุณดูโอ้โหเพื่อนเราก็ ดาวหมดเลยนะ เหมือนจะมีศัตรูดักวงนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทำให้เราเล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับคนดู เนี่ยผมว่าตรงนี้คนเยอะผมว่าตรงนี้คนเยอะคนดูแถวเนี้ยคนเยอะจริงเมื่อกี้ผมเห็น มีศัตรูเปิดจุดแถวนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตี้หรือว่ากี่ตัวแต่ที่แน่ๆเหมือนข้างหน้าจะมีคน จังหวะนี้เราวิ่งเอาเลยไอตัวนี้ยืนโอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อน มาดิ2 เม็ดล่วงโอ้ยเหมือนจะมีศัตรูมา ใจเย็นใจเย็น แล้วผมวิ่งโดนดักอะไรเนี่ย เข้าวงก่อนนะครับคุณดูตอนนี้เข้าวงก่อนนะ ตั้งไอ้วอลก่อนพันยาก่อนรอดักยิงนะตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวงแล้วนะครับคุณดู เหมือนจะมีศัตรูอยู่แถวนี้หรือเปล่ามีคนเปิดตาหาผม โอเคแล้วเปิดโดนไปก่อนนะครับตอนนี้อุ้ย โหแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ตั้งไอ้วอลก่อนทีนึงโอ้โหเจ็บจัดเกาะผมเกือบแตกนะครับคุณดู พันยาด่วนๆเลยจังหวะนี้พันยาด่วนๆเลย โอ้โหเกือบตุยนะครับเมื่อกี้เกาะ4ผมก็เอาไม่ลงนะเดี๋ยวเราวิ่งออกก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมีตี้โถมมาหาผมแล้วนะครับคุณดู ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ โอเควิ่งออกก่อนนะครับวิ่งออกซ้ายก่อนนะครับคุณดูเอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ก็ตั้งไอ้บอลไปเฮ้ยมีตัวบาเลตวะ ใจเย็นเอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โดนตอดโดนตอดโดนตอดโอ้โหเรียบร้อย ตีหนึ่งนะครับคุณดูใครจะไปไหวนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ